ให้เวทีมิสยูนิเวิร์สจันทบุรีมีสาวงามที่ ตรงสเปคกับมิสยูนิเวิร์สนะคะ แล้วก็ สาวงามคนนี้นะคะ จะต้องเผยแพร่ความเป็นจันทบุรีค่ะ ไม่ว่าจะในด้านของทัศนคติ มุมมองนะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์นะคะ ในทุกๆมิตินะคะ แน่นอนค่ะ เราเป็น พี ดี เราไม่ได้มองหาแค่ผู้หญิงที่จะสวยเดินสับหมุนนิ่งนะคะ ไม่ใช่ เราหาคนที่สามารถพูดได้ นะคะ สามารถเปล่งประกาย สามารถ เรียกว่าประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะ ทำให้คนเห็นแล้วก็ทำให้คนรู้จักจันทบุรีมากขึ้น นอกเหนือจากการทำหน้าที่เป็นนางงามนะคะ เช่นเดียวกันค่ะบอลคิดว่า มิสยูนิเวิร์สจันทบุรีจะต้องเป็นทูตให้จังหวัดจันทบุรีได้นะคะ ฮัลโหล ทุกๆหน่วยงานนะคะ เรียกใช้น้องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทาง ทางทีมกองนะคะ ยินดีมากๆนะคะ อยากให้จันทบุรีปังๆกับเขาบ้างนะคะ อยากได้นางงามที่สวยปังสวยเลิศนะคะ ตามภาษาแม่ นะคะ ตามภาษาแม่ก็เธอเรียกว่ามันจะต้องครบเครื่องจริงๆนะคะโอเค อยากให้พีดีพีดีโอพูดถึงเรื่องว่าการที่พีดีโบเป็นคนจันทบุรี อยากได้นางงามแบบไหนคะ
อยากได้แบบงานแบบไหนคะแจ้งเลยค่ะ
อ่าส นางงามในอุดมคตินะคะสำหรับเราเนี่ยคือตั้งแต่เด็กแล้วเราเป็นคนที่ชอบดูนางงามส่วนตัวก็ชอบประกวด <laughs> ประกวดเองด้วยนะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราปลูกฝังกับ เวทีนางงามเนี้ยมานานมากๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามีโอกาสที่ที่อยากทำเป็นเวทีของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้จันทบุรีอะค่ะ เอ่อสามารถดังแล้วก็ไปไกลได้มากกว่านี้ ด้วยพลังความงามแล้วกันของผู้หญิงนะคะคือความงามของผู้หญิงเนี่ยมีพลังมากเลยนะคะทุกคนเชื่อไหมสามารถสร้างอะไรก็ได้คือมันอาจจะดูแบบว่าไม่เป็นรูปธรรมเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วพลังความงามอะค่ะ พูดพูดง่ายๆเลยไปพูดตรงไหนเขาก็จะแบบ เขาก็จะเชื่อเขาก็จะฟังเขาก็จะแบบเอออะไรมันก็จะง่ายไปหมดเนี้ยค่ะก็อยากได้นางงามที่สามารถเอ่อสื่อ ความเป็นจันทบุรีเป็นกระบอกเสียงในหลายๆเรื่อง คือจะบอกว่าจันทบุรีเนี่ยมีอะไรที่แบบ อืมเลิศเลิศหลายอย่างมาก ทุกอย่างใช่
แต่คนคนอื่นไม่เห็น คนข้างนอกไม่เห็น
ถามว่าเห็นไหมจริงๆอ่ะเห็น
แต่เห็นน้อยหรอ
ใช่จริงๆอ่ะควรจะแบบ
คนพูดว่าจันทบุรีเป็นเมืองทางผ่านจริงไหมคะ หรือว่าเป็นเมืองที่ควรมาหรือว่ายังไง
ใช่ จริงๆก็ทางผ่านไหมผ่านไปไหนคะสระแก้วผ่านไปตราดอย่างงี้ใช่ไหม
จันทบุรีรู้จักแต่ทุเรียนปะคะทุเรียนอย่างเดียวไหมคะ
ใช่พอนึกถึงจันทบุรีทุกคนก็จะนึกถึงทุเรียนอะไรอย่างงี้ไหมแต่จริงๆจันทบุรีอะสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหมือน present ที่พูดไปอะค่ะภูเขาสู่ทะเลผลไม้แม้กระทั่งอัญมณีใต้ดินของเราถูกไหมคะก็คือยังเป็นอะไรที่น่าเชิดชูอะต้องต้องทำให้มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนางงามที่เราจะคัดเลือกมาค่ะ ต้องต้องเป็นกระบอกเสียงให้ให้จังหวัดจันทร์เอาแบบปังๆเลย
แล้วก็นอกจากหน้าที่ของทีมเรา ไม่ได้แค่เฟ้นหานางงามเพื่อ ฮัลโหลเพื่อเป็นตัว ฮัลโหลค่ะไม่ได้มีหน้าที่แค่เฟ้นหานางงามเพื่อเป็นตัวแทนแต่เรามีหน้าที่ proof grooming นะคะดูแลนางงามที่เราได้มาเนี่ยให้ไปสู่บนเวที Miss Universe Thailand อย่างสมบูรณ์แบบและแน่นอนค่ะ มันยังมีอีกหลาย ๆ องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติชุดราตรี เราวางแผนว่าเราจะสอดแทรกความเป็นจันทบุรีอยู่ในองค์ประกอบพวกนี้นะคะเพื่อที่จะให้น้องแบกความเป็นจันทบุรีขึ้นไปสู่ Miss Universe Thailand อย่างสมบูรณ์แบบ แน่นอนค่ะต้องกล่าวก่อนว่าพวกบอลเป็นพี่เลี้ยงนางงามมาก่อนนะคะได้มีโอกาสทำชุดประจำชาติบนเวที Miss Grand Thailand ทำชุดราตรีบนเวที Miss Grand Thailand นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสดูแลน้องๆนางงามหลายๆท่านนะคะผ่านมานะคะเราเจอทั้งปัญหาค่ะปัญหาจากการถูกทิ้งนะคะปัญหาจากการถูกไม่ใส่ใจนะคะปัญหาจาก การไม่ perfect ไม่ ละเลยความรู้สึกของน้องนางงามนะคะการที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาทำตรงนี้เราอยากจะปิดรูตรงนี้อุดรอยรั่วตรงนี้แล้วก็ทำให้น้องขึ้นเวที Miss Universe Thailand อย่างภาคภูมิที่สุดนะคะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่สุดนะคะให้สมกับคำว่า Miss Universe จันทบุรีใช่ไหมคะแม่แซนดี้ใช่อ่า
ใช่ค่ะ คือจากประสบการณ์ที่ทำงานในเวทีระดับประเทศกันมาทั้งสี่คนก็เลยพออาทางบอสณวัฒน์เปิดเปิดลิขสิทธิ์ของ เอ็ม ยู ที อ่า เอ็ม ยู ที ในปีนี้ ก็จับมือคุยกันเลยว่าจะเอายังไงกันดีอะไรเงี้ยสรุปแล้วก็อย่างเงี้ยแหละค่ะวันนี้เลยเกิดขึ้นค่ะงานวันนี้เลยเกิดขึ้นเพราะว่าพวกเราคุยกันแล้วว่าเอออยากทำเองอยากดูแลนางงามอยากทำให้เห็นว่า
ใช่
ถ้าเกิดเราทำจริงๆอ่ะโดยที่เราแบบว่าไม่ทิ้งนางงามแล้วเราเต็มที่อ่ะถ้าเกิดเราจะไปสู้กับเขาอ่ะเรามั่นใจว่าเราทำได้เพราะทั้งหมดสี่คนน่ะเคยมีประสบการณ์ในเวทีระดับประเทศไม่ว่าจะแต่งหน้านางงามทุกหลายจังหวัดแล้วก็ชุดประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รางวัลมาโดยตลอด ก็เลยอยากจะทำให้แบบว่าเราเป็นคนจันทบุรีเนาะเราก็เลยอยากจะแบบทำให้จังหวัดจันทบุรีของเราอ่ะมีชื่อเสียงโดยที่ว่าเราเอานางงามของเราไปสู้เขาดู เพื่อที่จะทำแบบว่าให้จังหวัดของเราเนี่ยมีชื่อเสียงเหมือนจังหวัดใหญ่ ๆ ที่เป็นหัวเมืองใหญ่ ๆ ของประเทศบ้าง
อืมใช่ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือต้องขอบพระคุณเอ่อพี่ๆสปอนเซอร์ทุกๆท่านแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในทุกๆหน่วยงานเลย แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆสื่อทุกๆท่านด้วยนะคะที่มาร่วมงานมาร่วมสนับสนุนนะคะบอล เอ่ออยากให้บอลพูดเลยว่าอยากให้คาดหวังนะคะอยากให้คาดหวังเลยว่าผลงานจะเป็นยังไงอยากให้รอดูอยากให้ติดตามชมนะคะแล้วก็จะทำสัญญาว่าจะทำอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ขอบพระคุณจริงๆสำหรับการสนับสนุนนะคะถ้าไม่มีพวกพี่ๆแม่ๆก็คือ อาจจะไม่เกิดเวทีแบบนี้เวทีดีๆขึ้นนะคะแล้วก็อยากกราบเรียนเชิญนะคะท่านสปอนเซอร์นะคะอ่าเดี๋ยวส่งให้พี่โบเรียนเชิญ
วันนี้นะคะเราก็จะมีผู้ สนับสนุนหลักของเรามาด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับ พี ดี Talk ของเราวันนี้มากๆเลยนะคะ อันดับต่อไปนะคะแพร